สวัสดีครับ คำทำนายประจำสัปดาห์นะครับของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับผมในวันที่ 31 ตุลาคมจนถึงวันที่ 6 พฤศจิกายน 2565 นะครับและนี่คือ tarotมาแล้วนะครับผม ในเรื่องของความรักนะครับคนที่โสดนะครับผม ดูว่าจะมีคนที่ มีคนพร้อมที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ยเข้ามาแน่นอนนะครับส่วนคนที่เป็นคนที่มีคู่แล้วนะครับผมคู่ของคุณกับคุณนั้นจะเข้าใจกันได้อย่างดีนะครับ ในเรื่องของ การงาน นะครับผมการงานนะครับต้องบอกว่าให้ระวังการมีปากมีเสียงมีการทะเลาะกับคนในที่ทำงานสักนิดหนึ่งนะครับผมในเรื่องของโชคลาภแล้วก็การเงินนะครับโชคลาภและการเงินนั้นบอกได้เลยว่ามาจากคนในครอบครัวของเรานั่นเองนะครับนะเป็นใบนี้นะครับผม นะมาดูสรุปใน ช่วงสัปดาห์นี้กันนิดนึงนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับคนวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะครับดูว่าครอบครัวเนี่ย นะฮะจะเป็นสิ่งที่คอยค้ำจุนจิตใจให้กับคุณนะครับผมนะให้คุณสามารถ ก้าวข้ามในสัปดาห์นี้ไปได้นะครับทุกอย่างมันมาดีแล้วครับนะมีอะไรก็ปรึกษากับครอบครัวนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามผมนะครับ tarotมาแล้วนะครับกดหัวใจนะครับแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาสั้นๆว่าน้อมรับคำทำนายนะครับหรือคุณอยากจะคอมเมนต์อะไรก็ได้คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับผม ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ